เอาละครับผม สวัสดีเหล่าผู้ชมที่โคตรจะคาวิและ handsome กันด้วยนะครับ อยู่กับผม Fubukimaru กับรายการที่สุดแสนจะเค็มปี ทุกวันไหนเวลาไหนก็เรื่องของผมกับรายการเกิดมาเกลือ <coughs> หลังจากที่เราดุเดือดเลือดพล่านกันใน EP ที่ 22 มาละ คราวนี้ก็จะมาดูเดือดกันอีกรอบใน EP ที่ 23 กันต่อกับเกม Blue Archive วันนี้เราจะมาเปิดกาชาหา Jomae Saori ลูกพี่สายโหดแห่งโรงเรียนอาเรียส ที่ตอนนี้กำลังผันตัวมาเป็นดีเจเปิดเพลงรถแห่แถวริมชายหาดอยู่ ส่วนสาเหตุที่อยากเปิดหาเจ๊แกก็คือเจ๊แกเท่ดีครับ ไม่ว่าจะมาดธรรมดาหรือว่ามาดดีเจเจ๊แกก็เท่ไปหมด โดยเฉพาะตอนใส่ชุดเดทอันนั้นคือสวยคือลือมาก โอเค เสวนากันแต่เพียงเท่านี้ ก่อนที่คุณผู้ชมจะแข็งเพราะมัวแต่รอลุ้นอยู่ แล้วก็วาร์ปไปที่หน้าตู้กาชากันเลยดีกว่าครับ โอเค อยู่หน้าตู้กาชากันไปที่เรียบร้อยละ ผมมีเพชรอยู่ 13,900 แบบไร้เศษ ไม่ต้องถามว่าทำไมผมถึงหาเพชรได้โคตรไวขนาดนี้ ใช่ครับ ผมกางกระเป๋าตังค์อีกแล้ว และก็ตู้นี้ทางเกมเขาให้กดฟรี 100 โลนะ ซึ่งถ้าบวกกับเพชรที่ผมมีอยู่ก็กดได้ 200 โลพอดี แปลว่ายังไงก็ได้เจ๊แกเข้า ID แน่นอน และนอกจากเจ๊ซาโอริแล้วยังมีคนหนึ่งที่มาคู่กันก็คือ Hiyori ชุดว่ายน้ำซึ่งถ้าซาโอริออกมาก่อน 200 ผมก็จะกดหาน้องแกต่อ ไหนๆก็ไหนๆละเหมาแม่งให้หมดไปเลยละกัน ตู้กาชาครบรอบ 3.5 ปีอ่ะอย่าให้หลุด rate ไปแม้แต่ตัวเดียวเพราะเล่นเป็นตัว limit หมดเลยไง ไม่เอาตอนนี้จะให้ไปเอาตอนไหน rerun ทีก็ชาติหน้านู่นเลยมั้ง โอเค สมหวังหรือสาหัส ลูบหัวพระนาคสัก3ทีแล้วไปทำนายกัน 10 roll แรก
Hold up. Wait a minute.
ไหนรุ้งแตกเปล่ารุ้งแตกเปล่าเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง S A O Sword Art Online ไม่ใช่ละ เฮ้ย roll ที่5
別に協力するつもりは ないんだけど。食べ物くれるの？どんなの？どんなやつ？
skip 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 ไอสัตว์ <laughs> แต่ออกมางี้ก็ดีอยู่ อยากได้เศษคายโกะปีใหม่อยู่พอดี 10 roll แรกฟรีคิดอะไรเยอะ เหลืออีก90ไป 20 หลุงแตกหลุงแตกหลุงแตกไม่แตก ขาวจั๊วเลยอย่างงี้
私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
ไป30 30
いつでもおっしゃってください。
รุ้งแตกรุ้งแตกรุ้งแตกไม่แตก แตกขาว
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
40รุ้งแตกรุ้งแตกรุ้งแตก เฮ้ยจบ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
50 50ครึ่งละครึ่งละ ก็ยังไม่แตกอยู่ดี
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。
ไป 60
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
แกแตกแค่10โลแรกไม่ได้นะ โอ้โหฟ้าเก้าทองหนึ่งด้วย
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
70ไอ้เหี้ย
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
80วายละออกเฮ้อ ทำให้ของฟรีมีความหมายหน่อย โอ้โห
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
90รุ้งแตกรุ้งแตกไม่แตกชิบหาย โอ้โห โอ้โหฟ้าเก้าทองหนึ่งอีก
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
อ่ะ10โลฟรีสุดท้ายแล้วนะ ไม่ได้คือเข้าเนื้อ เฮ้ย
すべての出会いは必然。これからどうぞよろしくお願いします、
มา
先生。
ของฟรีหมดไปละ อ่ะมันเด้งออกมาเลยเหรอนึกว่าจะให้กดต่อปะกดต่อดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยกูมีตั๋ว10ใบฟรีอยู่กี่ใบวะเนี่ย ใบเดียวโอเคปะ โลที่110ชึบ กดฟรีก็ไม่ช่วยอะไรกูเลย
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
ไป120เข้าเนื้อละ มาแล้ว S A O Y แล้วออกให้กูเถอะ กูจะได้ไปกดหา Hiyori ต่อ
小さいからってなめないで。
สคริปต์เฮ้ยมาตัวใหม่ตัวใหม่ ชืบ เอ้ยไข่เนี่ย โอ้โห
電波が届かない状況。ハッカーにとっては過酷な環境だけど、ベリタスのメンバーだもの。この程度で諦めたりしないよ。
จบครับจบออกแบบนี้จบเลย เฮียเอ้ย ไป130เอ้ยลุงแตกลุงแตกลุงแตกอีกแล้วลุงแตกลุงแตก SAO อย่ารอช้า ฮึบ อยู่ตรงกลางใจอีกแล้ว
自警団任務の延長ですね。
ฮึบ เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ ใครอีกแล้ว
若葉ひなたと申します。よろしくお願いします。
โอ้โห พี่ยังไม่อยากได้ของเบิ้มตอนนี้ เฮ้ย140ดูท่ากูน่าจะอดแดก Hiyori แล้วล่ะ ถ้ามันจะเกลือขนาดนี้ ฝาเก้าทองหนึ่งอีก
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
150อือเหือ กูจะบ้า
別に協力するつもりはないんだけど。食べ物くれるの？どんなの？どんなやつ？
160 ไม่โอเคแล้วอ่ะ ไม่ดูเดือดเลยอ่ะ ไม่ดูเดือดละ EP เนี้ย
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
170กูว่าได้แค่เจซาเลียละ ถ้ามันจะขนาดนี้
説明や解説が必要なら私に任せてください。
180กูจะรั่วเลยกูจะรั่วจริงๆ โอ้
えへへ、お祭り運営委員会の静子です。これからよろしくお願いしますね、先生。
190ละ
え？ああ、はいはい、そうですよ。営業用のセリフです。
โอ้ยังพูดไม่จบอีกเหรอ
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
ได้เวลาภาวนาว่าให้ซาโอริออกในโลที่200และเอาอีการันตีไปแลกฮิโยริ แต่มาดูกันว่าจะออกไม่ออก ไม่ออกก็ได้แค่ซาโอริ ฮิโยริคือไปเลย อด มา สมหวังหรือสาหัส ปึ๊บ ไอ้เฮียกูว่าจะสาหัสว่ะอย่างนี้ เรียบร้อยดีรอเฮียอะไรล่ะ
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
เฮ้ยยังเหลือเพชรอยู่ยังเหลือเพชรอยู่ ยังกดได้อีก10โลสุดท้ายนะเฮ้ยอีก20โลสุดท้ายเหลือ 3,100 อ่ะเสี่ยง20เผื่อมีความหวังความหวังแบบลิบหลีมาก
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
มา10โลสุดท้ายของจริงปึ๊บเอ้ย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 ออกออกออกจงออกเดี๋ยวนี้จงออกเดี๋ยวนี้
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
3 2 1เฮ้ยมามามาเฮ้ยมาเฮ้ยมาแล้ว
ここが今回のアルバイト先か。海は初めてだが、任せてくれ。
<laughs> <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ย บอกแล้วอย่าละทิ้งความหวังนี่ไงมาแล้วโลที่216 <laughs> ไอ้เหี้ยโอเคกูได้การันตีไปแรกฮิโยริละ <laughs> ไอ้เหี้ยเกมก็เล่นตลกกับกูเกิน มาแลกน้องฮิโยริกันดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs>
結局来てしまいました。夏、海、幸せです。
กูจะรั่วเลยเฮ้ยเอ้ย ยังดีเกมที่เหมือนแบบเหมือนมันแกล้งกูอะแบบโอ้ยมึงจงเสียเพชรไปให้เยอะๆซะเอาเพชรมาให้กูเดี๋ยวกูจะ เสกดวงมาให้มึงเองอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคไปหน้าสรุปผลกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผลสรุปของเกิดมาเกลือ EP นี้เสียไปเกือบหมดตัวอีกแล้วได้มาละดีเจซาริโรที่216แล้วก็ Hiyori ชุดว่ายน้ำอันนี้กดการันตีแรกมา <laughs> กูจะรั่วเลยกับ EP นี้ แต่ท้ายที่สุดผมก็เก็บครบหมดละเราตัวละครครบรอบ 3.5 ปีทีนี้ก็ได้เวลาพักยาวของผมกับเกม Blue Archive ละเจอกันอีกทีตอนตู้คิสกิกับเรโจเข้าเซิร์ฟเดอร์ขอหมกตัวไปฟาร์มเพชรฟาร์มใจก่อนเหลือเพชรอยู่แค่700ละเหลือน้อยกว่า EP ที่แล้วไป100เดียว <laughs> เศร้า สำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ เราก็พาซาโอริกับ Hiyori ไปปิดรายการกันเลยดีกว่าครับ โอเคเป็นยังไงบ้างครับกับรายการเกิดมาเกลือ EP ที่ 23 นี้ถ้าคุณชอบที่ได้เห็นผมสมหวังหรือสาหัสแบบนี้อีกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Fubukimaru ของผมด้วยนะครับส่วนใครไม่ชอบก็ dislike ได้ไม่ว่ากันนะแต่อย่า report ก็พอสำหรับเกิดมาเกลือ EP หน้าเราจะมาเปิดกาชาเกมไหนเปิดกาชาตู้ไรอย่าลืมมารอลุ้นกันจะแข่งกันอีกนะครับโอเค เสียเงินให้กับกาชาดีกว่าเสียน้ำตาให้กับคนหลายน้ำหลายใจ ปะ ได้เวลา
Throwing flashbang.